โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง BHG นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างประตูบ้านในเกม DayZ นั่นเอง ซึ่งเราจะสร้างประตูแบบไหนกันนะครับ เราจะสร้างประตูใส่กับบ้าน NPC นะครับ สายโซโล่นะครับสำหรับคนที่ชอบอยู่แบบเล็กๆมาเก็บของนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ฝนตกแรงมากในเกม สิ่งที่เราต้องมีก็คือสิ่งนี้ครับ ให้เราไปตัดไม้มาให้ทำเป็นไม้สติ๊ก2อันแล้วก็เชือกหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็นำมาตีพังเลย อันนี้ผมได้เก็บไม้มาแล้วนะ เดี๋ยวผมขอจัดการซอมบี้แถวนี้กัน โอเค โอเคครับ จากนั้นเราก็คลิกซ้ายหนึ่งทีให้มันเป็นสีขาวเข้ม แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ครับ จากนั้นก็รอครับ โอเค จากนั้นให้เราเอาไม้อันนี้ไม้ท่อนใหญ่นะครับ เดินล็อกใส่ไป2ถือพั่วมากดคลิกค้างครับ คลิกค้างไว้เรื่อยๆ รอ โอเค นี่ครับ มันจะตั้งเสาให้เราแล้ว มันตั้งเสาให้เราแล้ว จากนั้นเราก็ต้องมีลวดด้วยนะครับ แล้วก็เราให้เราเอาท่อนไม้อันนี้มาแปรรูป เป็นไม้แบบนี้ครับ ใช้เลื่อยครับ แล้วก็ลากไม้มาใส่ไว้ปึ๊บ จากนั้นเอาลวดใส่นี่แล้วก็ตะปูครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือค้อนครับ ค้อนหรือขวานแบบนี้ก็ได้ โอเค จากนั้นในประตูให้เราคลิกซ้ายไปก่อน โอเคเราจะได้อันนี้มาครับ จากนั้นก็ ทำเป็น upper frame ครับด้านบน ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นกำแพงนะครับ มันจะเปิดประตูไม่ได้เราต้องมี สิ่งนี้ครับคีมครับผม เราต้องมีคีม ประตูจะเปิดออกฝั่งไหนฝั่งนี้ จากนั้นคลิกซ้ายครับ ชิบหายละประตูเปิดเข้าใน ได้ไหมเนี่ย จากนั้นก็ ตีไม้ใส่ครับ ไม้แปรรูปของเรา แหมมันอยู่ด้านในอะ ก็ประมาณนี้ครับ ผิดพลาดทางเทคนิค ผมต้องมายืนอยู่ด้านใน ก็จะประมาณนี้ผมต้องยืนด้านในครับ ผิดพลาดไป ก็ประมาณนี้ครับผม อย่าลืมมีที่ล็อกนะครับ ผมลืมหยิบมา โอเคมันก็จะประมาณนี้ หรือเราจะทำลาย แล้วก็ ตีไปครับ ประมาณนี้ครับผมโอเค งั้นผมต้องขอไปแล้วครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม